ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาพูดถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจทางหลวงตำรวจในท้องที่ต่างๆนะครับต่างก็ออกมาช่วยกันนะครับในการที่จะเคลียร์เส้นทางการจราจรอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับในการเดินทางทั้งขาไปแล้วก็ขากลับนะครับเพื่อความปลอดภัยนั่นเองก็แน่นอนต้องชื่นชมนะสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำงานกันอย่างแข็งขันในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมานั่นเองครับรวมไปถึงในพื้นที่บชน.นะคุณแนน
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
กองบัญชาการตำรวจนครบาลซึ่งแน่นอนนะครับดูแลในพื้นที่กรุงเทพมหานครเจ้าหน้าที่ตำรวจในเมืองหลวงเนี่ยนะครับก็ทำงานอย่างเข้มข้นไม่แพ้กัน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นจากโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจหรือว่าการป้องปรามอาชญากรรมนะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นข่าวเที่ยงวันนี้
อืม
ออกสตาร์ทกันเลยละกัน
ค่ะ
เริ่มต้นกันที่ประเด็นเบาๆเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีนะครับเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะครับท่านพลตำรวจโทสยามบุญสมผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือผบชน.ครับท่านเป็นประธานในพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้แก่ข้าราชการตำรวจดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมจำนวนทั้งสิ้น สามสิบแปด นายเนี่ยฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจดีๆยังคงมีอยู่อีกมากนะครับเพื่อที่จะเป็นการเชิดชูเกียรติสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะพร้อมเน้นย้ำให้ยึดมั่นในความสุจริตและดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มกำลังด้วยครับ เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีนะครับนี่เลยนะครับไปกันที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือบชน.ท่านพลตำรวจโทสยามบุญสมผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือผบชน.ครับท่านเป็นประธานในพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้แก่ข้าราชการตำรวจดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะผู้บังคับบัญชาและข้าราชการตำรวจในสังกัดเข้าร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียงกันครับ สำหรับพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์สำคัญก็เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติและยกย่องข้าราชการตำรวจที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นเป็นผู้สร้างคุณประโยชน์ให้แก่ทางราชการและสังคมทั้งยังเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้วยความวิริยะอุตสาหะยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพตำรวจ โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปีที่ผ่านมานี่นะครับมีข้าราชการตำรวจจากหน่วยงานในสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาลอย่างที่บอกเลยบชน.เนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะดูแลในพื้นที่เมืองหลวงนั่นก็คือกรุงเทพมหานครของเรานั่นเองครับซึ่งนะครับตำรวจในสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลเชิดชูเกียรติรวมทั้งสิ้น สามสิบแปด นายนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆนาย ทุกๆท่านนะครับที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ข้าราชการตำรวจและเจ้าหน้าที่ในสังกัด ซึ่งได้มีการยึดถือเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนต่อไปนั่นเองครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่ผ่านมา นั่นก็คือวันจันทร์ที่ ห้า มกราคม เรียกว่าเปิดสัปดาห์มา เปิดต้นศักราชใหม่นี่นะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่น่ายินดี ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านด้วยละกัน ซึ่งทั้ง สามสิบแปด นายนี้ก็ถือว่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับข้าราชการตำรวจในอนาคตต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่บชน.เองก็ตาม หรือทั่วประเทศนี่นะครับ ก็น่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีได้มากพอสมควรนั่นเองครับ ในโอกาสนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ท่านก็ได้มีการกล่าวชื่นชม และขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกนายครับ ที่อุทิศแรงกายแรงใจในการดูแลความปลอดภัยของประชาชน พร้อมเน้นย้ำนโยบายสำคัญว่า ขอให้ตำรวจทุกนายยึดมั่นในความสุจริต และความเที่ยงธรรมเป็นที่ตั้ง เพื่อที่จะร่วมกันขับเคลื่อนภารกิจของตำรวจนครบาลให้มีประสิทธิภาพ และสร้างความเชื่อมั่นศรัทธาให้แก่พี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืนสืบไปนั่นเองครับ เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนี่นะครับ เน้นย้ำกันอีกรอบหนึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดีมีอยู่เยอะนะครับ ท่ามกลางกระแสข่าวที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรโดยเฉพาะในด้านลบนี่นะครับ แต่ว่าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นข้าราชการตำรวจที่ดี เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่เที่ยงธรรมเที่ยงตรงเนี่ยยังมีอยู่อีกเป็นจำนวนมาก แล้วก็ท่านทั้งหลายเหล่านี้นะครับ ก็จะยังคงยึดมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ที่มีความเป็นธรรมนะครับ แล้วก็พร้อมช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถต่อไปนั่นเองครับ
ผมมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานมอบโล่เกียรติยศและใบประกาศเกียรติคุณให้กับข้าราชการตำรวจ ที่ปฏิบัติหน้าที่ดีเด่นในแต่ละสายงาน ที่มีความตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในความรับผิดชอบ มีความเสียสละอุทิศตนในการปฏิบัติภารกิจ ตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นด้วยดี มาโดยตลอดอย่างไรก็ตามการปฏิบัติหน้าที่ ให้บรรลุผลสำเร็จนั้นย่อมต้องเกิดจากความรักความสามัคคีระหว่างกัน รวมทั้งการเอาใจใส่ดูแลของผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้น เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่กำลังพลผู้ปฏิบัติหน้าที่ทุกนาย กำลังพลทุกนายถือเป็นฟันเฟืองที่สำคัญยิ่งของหน่วยในการขับเคลื่อนนโยบายให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ ในวันนี้ผมขอขอบคุณกำลังพลทุกท่านที่ตั้งใจปฏิบัติภารกิจตลอดมา และขอส่งมอบความห่วงใยความปรารถนาดีมายังกำลังพลทุกนายเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ สุดท้ายนี้ขอพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุขมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีกำลังกายกำลังใจพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ และสมหวังในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ ก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่ช่วยกันแล้วก็ตั้งใจทำงานจน มีผลการปฏิบัติเป็นที่ยอมรับของผู้บังคับบัญชานะครับแล้วก็ขอให้พวกเรานะครับทุกคนนะครับ ตั้งใจ รักษามาตรฐาน นะครับแล้วก็ทุ่มเทให้มีผลงานเป็นที่ประจักษ์แบบนี้นะครับเพื่อให้เป็นที่ยอมรับของพี่น้องประชาชนนะครับเป็นที่ยอมรับของผู้บัญชาแบบนี้ตลอดไปก็ขอขอบคุณพวกเราทุกคนอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากครับ
ครับก็ขอสวัสดีนะครับผมพันตำรวจโทอนันต์ประสงค์ใจนะครับสารวัตรงานป้องกันปราบปรามงานชุมชนสัมพันธ์สถานีตำรวจนครบาลห้วยขวางครับสำหรับรางวัลที่ได้รับวันนี้นะครับคือรางวัลเจ้าที่ตำรวจปฏิบัติงานดีเด่นในงานป้องกันยาเสพติดนะครับซึ่งกับผมเนี่ยได้ดำเนินการในการป้องกันยาเสพติดเนี่ยโดยเฉพาะตอนนี้นะครับเรามุ่งเป้าไปที่กลุ่มเยาวชนนะครับแล้วก็ชุมชนต่างๆในพื้นที่ เพื่อให้น้องๆและก็ชุมชนต่างๆเนี่ย ได้เข้ามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับโดยเฉพาะน้องๆที่อยู่ในในโรงเรียนนะครับเราได้ให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการป้องกันยาเสพติดจากกิจกรรมต่างๆเสริมสร้างความเข้าใจนะครับแล้วก็รู้จักป้องกันยาเสพติดและแถมยังไปบอกคุณพ่อคุณแม่คนที่เขารักนะครับไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ส่วนในชุมชนนั้นนะครับเราก็ได้เข้าดำเนินการโครงการชุมชนยั่งยืนนะครับเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติซึ่งโครงการนี้นะครับได้ดำเนินการมา ประมาณสักห้าปีแล้วนะครับผลปรากฏว่าชุมชนที่เราดำเนินการเนี่ยก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ในระดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นนโยบายหลักสำคัญเลยเน้นในการป้องกันยาเสพติดเพื่อที่จะลดปัญหายาเสพติดให้ได้ครับสำหรับตำรวจรุ่นใหม่ๆนะครับที่จะเข้าสู่วงการตำรวจนะครับโดยเฉพาะงานป้องกันยาเสพติดนะครับก็อยากจะฝากให้น้องๆครับเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับแล้วก็ เป็นผู้นำในการแก้ไขปัญหาทุกๆชนิดนะครับปัญหายาเสพติดเนี่ยเป็นเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาอาชญากรรมอย่างอื่นด้วยนะครับถ้าเราแก้ไขปัญหายาเสพติดได้เนี่ยนะครับบอกได้เลยครับสังคมนี้จะมีความสงบสุขมากขึ้นนะครับก็ฝากน้องทุกคนนะครับที่สนใจนะครับจะมาเป็นตำรวจชุมชนสัมพันธ์นะครับหรือว่ามาเป็นตำรวจที่ดูแลด้านยาเสพติดนั้นนะครับก็สามารถ มาปรึกษาพี่เด๋อได้นะครับในในชุมชนหรือในโรงเรียนเขาจะเรียกเรียก ผมว่าพี่เด๋อนะครับก็ฝากให้น้องๆพี่ๆนะครับ ได้ รู้จักนะครับแล้วก็ถ้าสนใจก็แวะเวียนมาได้ครับที่สถานีตำรวจนครบาลห้วยขวางครับ